สบายดีกับสบายดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้อีกแล้ว ก๊อปปี้ก็อีแม่ก็จักแม่นเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นปั่นขนมมาให้หลานชายเนาะพี่น้อง ที่ว่าแม่แม่แม่ของ เอื้อยของก๊อปปี้เพิ่นฝากมาจากกุงเทบเนาะ
อ่ามาเจาะมาแจ๊ะว่า
ฝาก
เอาขึ้นมา
ขนมมาให้หมอหำ
เอากินผักนี่มา
ขนมไผใช่แม่น่ะ
ไป
น่ะ
อันนี้
อ่ะ
มากินอันนี้มาให้บักที่บ่าวที่เพิ่นอันนี้
เออมาให้หลานชาย
นี่ก็ไม่กินเฮา แอปเปิ้ลก็ปั้นกันทีละสามลูกแอปเปิ้ลเก้าลูก
แอปเปิลเก้าลูกมาจากกุงเทบไปหน่อย
ได้ ได้ได้ได้ของฝากเนาะพี่น้องบ่เห็นตอนเพิ่นแกะกล่องก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะสบายดีป่ะลุง
แม่นน้องไม้บ่เห็น
แม่นบ่าวก็ปีก็บ่อยู่
ยังแม่นน่ะปลาดุปลาหมึก
ปลาหมึกอันนี้หมอที่หมักเด้มา
เป็นปลาหมึกแห้งเนาะ ที่ว่าเอื้อยก๊อปปี้เพิ่นซื้อมาแต่ กุงเทบเพิ่นผางมาให้
มาให้บ่าวที่นำ
เออดำได้ได้เลย
ปลาหมึกคนละโหลดได้ไหมอันนี้ปลาหมึกอันนี้
ด้านก็ได้ ที่มันหมักเด้
ไม่หลานชายเนาะน้องที
แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นกระผากเสือคู่มาให้น้องไม้ก็บ่าวก๊อปปี้นะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูน้องเสื้อผ้าน้องไม้นะ
อันนี้ของบ่าวก๊อปปี้พี่น้อง
งามอยู่พี่น้องเสื้อผ้าของก๊อปปี้นะ บ่แม่น เอฟ ซี ดอกพี่น้องเอ้ยเอื้อยเขาก๊อปปี้ผางมาให้
อันนี้ของน้องไม้นะพี่น้องเนาะ
ของน้องไม้
ก็ขอบใจเอื้อยบ่าวก๊อปปี้หลายๆนะพี่น้องเนาะ ที่ผากของมาให้ พวกเฮาใช้พวกเฮากินเนาะก็มีหลายอย่างเพิ่นผากของครัวมาพร้อม
ของบ่าวที่
ของลูกเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง
แล้วก็ผากขนมผากเสื้อผ้ามาให้พร้อมพี่น้องเอ้ย
เสื้อผ้านำ
เพิ่นผากเสื้อคู่มาให้เฮาพร้อม
เฮาก็สิได้เอาไปให้หลานชายเฮาเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นจะจักว่าเพิ่นไปบุญบ่จักมื้อนี้
แม่นแล้วก็เพิ่นกระผากอิหยังมาอีกวางเบิ่งเบิ่ง
เป็นบุญปะ เป็นบุญภาษาทีน เลือกเบิ่งน้องไม้
ให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งให้เบิดครูอ่าน
เดี๋ยวแม่
ถอกถอกเบิ่งแม่
ป้ากระสอบบังใหญ่ๆนี่เท่าไรกรอบเพิ่นผากเบิดเต็มกระสอบนี่เนาะ มีแป้งสีฟันพี่น้อง
แป้งนัว
มีผงนัวแป้ง
มีแป้งเย็นเด้อ มีหยังอีกวะ
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ยาเลยหัวนี่
โอ้ยาสระผม
ยาสระผมเนาะ
แม่น
แป้งนัวพี่น้อง
อ่า ครีมไข่มุกเพิ่นกระผางมาพี่น้องเอ้ย
ผงนัว เป็นครีมแมวปี้เนาะนี่เนาะ
มาอันนี้มันกันหาพี่น้องเลย
แม่น ของของอีแม่มา
พี่ช้างนั่นแม่
ลูกเดือย
เอ
ป้าดโดยเฉพาะเป็นแชมพูเป็นเน็ตของอีแม่ที่มักใช้ที่สุดเลย
อ
ซื้ออยู่ลาวนะมีแต่ปลอมพี่น้องเลย
นี่
เมนิททันใด
เออ
แชมพูอีหยังอันนี้ใส่ดีหยังวะ
อ่ะ
ชมพูดีซีของอีนางนั่นแหละฉันซื้อมาให้อีดำกูอยากเอาอันหนึ่ง
อ่า
อืม แล้วก็มีอีหยังแป้งนัวก็ซื้อมา แล้วก็อีหยังอีกบางก๊อปปี้
เอาให้น้องไม้ค้นให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ
คนดูค่ะ
เขาบ่เห็นตอน
คัดลงไปแบบนี้
บ่เห็นตอนเพิ่นแกะกล่องเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นแกะเพื่อนล้างผัวเนาะเพื่อนน้องเอือดำเนาะ
คอยคัดหมอพี่น้องเอ้ย
นี่ปู้ได้สมใจอีหลีบาดนี้
มันให้น้องไม้คัดให้หมอดำเสียหายน้องไม้เลยแบบนี้
แบบใหญ่เลยนะนี่นะน้องไม้
หมอดำบ่ได้เนาะ
สามอันนั้นเศร้าบาทหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
พอซื้ออยู่เนาะ
หมอดำเนี่ยสิบห้าน้องไม้โลด
ทำสิคัด
ได้เลยเป็นป้าผ่ากองมาอันในมานี่ต้องใช้น้องไม้ที่ถือผ้าแล้วก็น้องไม้ที่ขานพัดหมอนี่พี่น้องเลย
สงสัยอยู่พี่น้องเอ้ย
มีแบบนี้ก็มีแบบถูกแบบเลยเราฝากมานะเนาะ
แบบคัดแบบได้มีครบ
แบบนี้ก็แพงได้อันนี้ซาบะ
แบบนี้ดีนี่แบบนี้ดี
แข็งบ่แม่
อันเดียวเนาะ
เออนี่แบบนี้ดีแต่มันบ่เอามานี่
แล้วก็
อันนี้
แบบนี้
อันนี้พันจักใส่แนวใดอันนี้
แบบนี้คืออยู่ล่าวเฮาเนี่ยแต่มันน้อยมันใหญ่
อืมนี่สิบ่นี่
ใส่แบบใดอันนี้
ไปซังอันนั้นน่ะ
อันนี้ก็ยังบ่ถือใจอยู่นี่อันนี้อันนี้ก็แบบของเหรียญแบบเหลืองๆนี่
อื
มันจะมีนวมสีขาวๆเนี่ยใส่ดีค่ะ
ม อืม
ใส่แบบบ่เบิดจักเทื่ออันนั้นน่ะเป็นเดือน
อันนี้ได้แม่บ่เฮิงอันนี้
ใส่อันนี้นะแป๊บเดียวนี่นะยังบ่ถือใจอยู่นี่ยี่ห้อยี่ห้อแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่มา
ปาซะ เสีย อืม
แล้วก็มีสุดนอนนะพี่น้องเพิ่นฝาก
ยี่ห้อนี้
ชุดนอนน้องไม้
มาสองชุดเลย
ยี่ห้อนี้ค่ะก็ดี
แล้วก็มีเสื้อผ้ากระเป๋าแล้วก็มีลายอยู่
เฮ้ยเสื้อผ้าอีพ่อเบิ่งดูหะ
เสื้อผ้าอีพอไปใส่ว่ากระเป๋าเสื้อผ้าอีพอจ้า
ก็อยู่น้ำมือ
บ่แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้เฮาก็ใส่ใหม่
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้แม่นบ่
อันนี้เครื่องเก่าเพิ่นอันนี้
เบิ่งดูหะ
อืมเอาตัวเก่าตัวเก่า
เครื่องเก่าของเจ้เพิ่น
นี่เออมีเสื้อเพิ่นฝากเสื้อ
อันนี้เพิ่นซื้อเสื้อเสื้อมาให้พ่อเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นชื่อกะวัยรุ่นได้พี่น้องเอ้ยสีสีสีออกเขียวๆเลยนะพี่น้องเด้อนี่
ว่าสีงามเลยเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้ก๊อปปี้มีเสื้อนี่ก๊อปปี้สิ
ตา
นี่ของของขอ
เปลี่ยนเอาอยู่เสื้อพ่อเพิ่นน่ะ
อืม
อ่าโถ่
ของขอเพิ่น
แม่ก๊อปปี้สิตามก้นพ่อก๊อปปี้แล้วบัดนี้พอได้เสื้องาม
เออ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
งามนะนี่ทางอีบ่อเราส่วนลายเรามักแต่เสือคออมแขนยาวน่ะเด้
แม่น
โตโปรดเพิ่นคันเพิ่นมักใจแบบนั้น
อันนี้ก็งามอยู่เดะพี่น้องเอ้ย
แม่นอันนี้ก็งามแล้ว
งาม
ไม่ใช่เบิ่งตัวนี้เอาผลไปทางใดสีขาวปู้สีขาวนี่ก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ยใส่ใส่ไปดอมนี่ก็คักได้นี่
โตเอ็กซ์แอลบ่นะ
เบอร์ L L ธรรมดาตัวใหญ่ๆเลยนี่
เบอร์ L เสื้อแม่ก๊อปปี้กับเสื้อพ่อก๊อปปี้
ตัวนี้น้องไม้ยังพันได้แกะเบิ่งก็งามคือกันพี่น้องคม
อันนี้คือเสียสีคือสีเสื้อพ่อก๊อปปี้แต่เป็นเราเป็นวัยรุ่นตอน
แม่นไม่ได้
บ่แม่นตอนเป็นวัยรุ่นกับแม่ก๊อปปี้ถ่ายรูปตอนนั้นน่ะตอน
ระลึกเด้
ก็แม่นแหละสีสีเขียว
อ่า เนาะเราจื้ออยู่สีเขียวกับดำนี่น่ะ
เอาลูกสาวเราก็คิดคิดฮอดพ่อให้เป็นตอนวัยรุ่นตอนบ่ทันเฒ่าปานใดเนาะ
อ่า บ่แม่นว่าตอนวัยรุ่นเนาะตอนเพิ่นลงเทพตอนน่ะก๊อปปี้ทันละเกิดพู้นเสื้อไผซั้นน่ะเสื้อท็อป
สวยชอบ
นี่มีเสือตัวนี้นำนี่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 
เพิ่นเบิ่งดูหาสมัยสีนี่
เพิ่นจะซื้อ
สีหยังนี่น่ะ
ตัวนี้ก็งามนี่ในแม่ย่าใส่พี่น้องเลยสีชมพู
มาให้ไข่หมดซื้อไข่หมด
X
นี่
ตัว L บ่นั่นน่ะ
เบอร์ L
เบอร์ L
เบอร์ L มันหักตัวใหญ่แต่มันบ่ตัวใหญ่มันเป็นแพรแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย
แพ้ไปได้สิดีอยู่น้องไหม่
แม นแพรแบบนี้แหละมันคือตัวใหญ่แบบไปใส่แล้วมันพอดีกับตัว
อืมโถ่
อันนี้ลายสีชมพูพี่น้องมีแต่เสือเบอร์ L ทั้งนั้นเลย
น้องไม้เพิ่น
ซื้อมาให้ดำมาจากว่าซื้อไข่หมกนี่นะ
น้องไม้เพิ่นดีใจเนาะเพิ่นสิได้เสื้อนำ
ตัวใหญ่เลย
ตัว L
เบอร์ L สำคัญเบอร์เลย
แพมันดีดีเนาะ
ใส่มันพอดีได้คืออันนั้น
อ่า
แพมันงามอยู่ในเตี้ยแย่งมันกูไปตัวหนึ่งอันนี้นะ
อ
เออ
ื ม
หายคนอยู่ ก็จังแย่งไป
เพิ่นเพิ่น เพิ่นซุเพิ่นได้หยังได้เสื้อผ้าบ่ฮัมแบงบ่
เสื้อผ้าสีบักหลายหนึ่ง
ป๊าดสันสิใส่สองคนเลยนะ นี่ ภาพไว้บัดนี้พี่น้องไปพื้อของลาวเพิ่นแต่จะโตวะหนึ่ง
หลายๆโตเติบเนาะ
ผับแบบซี่ผับเสือเห็นบ่นี่
นี่เบิ่ง อีแม่เราสอนลูกลูกลูกไผ่เราพับเสื้อ
นี่แขนมันนี่
ตามกอง
เออ
ตามคลองนี่เห็นบ่
เออเพิ่นว่า เพิ่นก็เก่งได้แม่ก๊อปปี้นะไปเพิ่นไปอยู่ไทยหลายปีเพิ่นก็รู้จักเครื่องพับเนาะ
อืม อืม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 
เอ็กซ์ แอล ใส่โชว์ไปคือเก่าก็ได้บ่แม่
ส่งไปคือเก่าก็ได้
เออต่อ
จะได้หรือมันบ่อีผาแข็ง
อันนี้ก็เป็นของฝากหลานชายเนาะ
เนี่ย
หลานชายเราบ่ได้บ่ได้เสื้อโพโต้
แม่น
ได้แต่แนวกินกับขนม
เอาเลยแม่มันยังไงอันนี้มันคือน้อยแท้ภาพภาพไว้นะมาแล้วก็เอาไปใส่
เสื้อหมอหำหมอบ่ น้องที่เพิ่นบ่ใส่ดอกพี่น้องเอ้ยเสื้อแบบนี้นะมันเสื้อบ่รุ่นบ่ดีเพิ่นว่า
เออค่ะ
เพิ่นมักเสื้อรุ่นดีๆ
เสื้อผ้าบ่อึดบักที่น่ะลายของเขาแขกซื้อมาให้
เสื้อผ้า เสื้อผ้าน่ะหลาย
แต่ว่าเพิ่น
เนี่ยค่ะก็เป็นไง
กางเกงขายาวเพิ่นบ่มี
ใหญ่ใหญ่เป็นสูงวัย
เกงขายาวเพิ่นบ่มีเด้ในบ่าวที่นี่กับเกิบเพิ่นขาดแล้วเกิบเพิ่น
ครีมไข่มุกนี่ของแท้บ่นี่เบิ่ง
อืม เบิ่งดูครีมไข่มุกนะ
โอ้ได้มาจากแต่ไทยได้นี่ แต่ก็เบิ่งของแท้ได้น้องไม้ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง น้องไม้ก็ใส่ครีมไข่มุก
อืม
แต่น้องไม้ยังบ่ทันได้เคยใส่ครีมน้องไม้ใส่แต่กลางเวน
แต่ บาดจากเมื่อแล้วก็หาเนาะเนาะปั่นกันเนาะ
เออร้านปั้นๆแล้วก็เมื่อแล้วเนาะ
ร้านร้านร้านเฮือนนี่คันว่าอยากเมื่อแล้วพากันอยากเมื่อเดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้แต่ใด
แม่เพิ่นก็บ่ได้ปากได้เมื่อแล้วก็เมื่อดอกสิปัด
กลัวไผ
เมื่อเมื่อกันเด้อเพิ่นก็ว่า
อืม ลูกไผ่อีแม่ ใจเพิ่นนั่นพี่น้องเอ้ย ไผสิเอาข้าวมื้อให้บักคำทีนี่สิให้เฮาบ่แม่
แม่นไอ้บ่าวก็ปี้บ่าวก็ปี้ไปเอาให้บางคำที่นี่แล้วก็ไปเยี่ยมยามเมืองแม่ใหญ่เพิ่นเป็นจังใดเพิ่นไข้เพิ่นสบายดีเพิ่นไข้แน่แหละบ
มันสิ่จมคุยนำเนาะบ่เห็นมาสิว่า
อืม สงสัยอยู่
เพิ่นไข้แน่แหละบ่บ่าวก็ปี้
อ่ะ
ยังบ่ได้ไปติดตามอีแม่เฮ็ดคือยังงามแต่ว่าเฮาเฮ็ด
อีแม่เราเซียนแหละเนาะ แม่ก๊อปปี้เราเซียนแหละ เบิ่งแหน่แม่เบิ่งแหน่พี่น้องแม่ก๊อปปี้น่ะ ย้อมผมแดงไปยังสีขาวขึ้นมาอยู่
พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นไปบุญกันจีนหลังมีคนเด้
สิย้อมอีกแหละ ป้าแม่ก๊อปปี้สิย้อมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนนี้เพิ่นย้อมสามเทื่อเลยก๊อปปี้เห็นห่ะ
อื่นไปบุญกันจีนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นดีใจลูก
เสียบุญกันจีน
เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
ไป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 ร้านบ่แม่ อยากไปซับผมไปหน่อยหนึ่งเดียว
เพิ่น
มันก็ซักให้ฟรี
ฮะ
เพิ่นดีใจลูก
ก็มี ในน้องไม้ไปตัด
ลูกเพิ่นฝากเครื่องมาให้เนาะ
เพราะว่าอยากไปซับ
ลูกเพิ่นฝากเครื่องมาให้แต่กรุงเทพเพิ่นดีใจเพิ่นสิลงไปบุญมื้ออื่น
เออนี่ได้แบบพัน
บุญปราสาทหินเนาะก๊อปปี้ก็ยังบ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะฮีตของประเพณีลาว
ไม่ใช่แหละ
บุญปราสาทเฮือนหินตรงกันข้ามกับอำเภอสนุมานพี่น้องเอ้ยอำนาจเจริญเด้อ
ตอนนี้สามสิบหกบาท สามสิบเก้าบาท
คันปกติคันแม่นบ่แม่นโควิดนี่พี่น้องทางไทยเขาก็สิมาหลายนะแม่เนาะบุญเทียนทีน
เออ มาหลายแล้ว
แบบซุมก๊อปปี้ก็ยังเคยไปบุญอำเภอสนุมาน บุญช่วงเฮืออำเภอสนุมานก็ยังไป ไปเบิ่งกลางเว้นหรือว่ากลางคืนก็ไปเบิ่งหมอลำเนาะอยู่ไทย
ม่วนได้พี่น้องเอ้ยไปฝั่งไทยน่ะเนาะ
ม่วนแม่ก๊อปปี้ไปคุปีแต่ตะกี้น่ะแต่ถ้าเราเป็นโควิดฮะ แต่ละเพิ่นอยู่พุ่นดอก
อยากไปอยู่
เฮาก็ได้ไปหลายเทื่ออยู่ มาลูกไผ่กับย่าเก็บเครื่องเก็บของแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเก็บเก็บ
เพิ่นก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเพิ่นว่าขอบ
แม่น
เอื้อยเอื้อยก๊อปปี้เองอันนี้เนาะ
อันขอบใจขอบคุณอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นหาเงินหาคำก็ให้ได้ให้ห่างให้มีเนาะเพิ่น
นี่เพิ่นสิเข้ามาเบิ่งคลิปเพิ่นสิว่าโอ้ย
ด้วยเนาะอยู่ดี แม่นได้เงินได้คำก็หาเงินหาคำก็ให้ได้ใจยิบจำหยังก็ให้ได้ให้มีคือหมู่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นปรารถนากันสิ่งหยังก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง
นี่
น่ะน้องไม้น่ะโคตรสดเลยพี่น้อง
น้อง น้องไม้น้องไม้เพิ่นน้องไม้เพิ่น อันนั้นเนาะ
น่ะโคตรสดเลยน้องไม้
บ่ได้
นอน
น้องไม้เพิ่นให้พรเอื้อยก๊อปปี้อันนี้
แม่ น ก็เห็นแต่เขาให้ป้อนน้องไม้ก็เลยให้ป้อนตามเขาเนาะพี่น้องเนาะแต่จำจำจำเขาเจ้าได้ได้มาพี่น้องเลย
อืม ก๊อปปี้ก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
รู้ตัวถึงบ่ได้เนาะ
ก๊อปปี้เฮาบ่ได้เสื้อผ้าจักโตซ้ำได้เสื้อผ้าตัวเดียว มาโชว์ดูเสื้อก๊อปปี้ตัวใด
ไปอวดอีก
นี่เสื้อก๊อปปี้เป็นเบอร์
เบอร์ L เรื่องของเบากะปิ
L
แล้วก็ปีว่าบ่เอาดอกบ่
โอ้เห็นเห็นน้องไม้ใส่ก๊อปปี้ก็เลยอยากได้ก๊อปปี้ใส่ไปมื้อแลงบ่วะ
ไม่ใช่กูก็น้องไม้
ไปบุญมื้อแลงเนาะพี่น้อง
แม่นน้องไม้ก็ไม่อยากกู้เลยเพราะว่าพี่น้องกันน้องไม้ใส่น้องไม้ประมาณใส่เสื้อแบบนี้ไปออกไปงานไปการเนาะพี่น้องเนาะ
อืมน้องไม้เพิ่นดีใจแฮง
น้องไม้มักใส่เสื้อสั้น
คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่เอื้อยเฮาฝากของมาให้นี่ก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆ เพิ่นอยู่กุงเทบ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง